เชื่อได้ว่าหลายคนขณะนี้คงเข้าใจคำว่าสังคมก้มหน้า เพราะว่าทุกคนผมว่าตื่นขึ้นมาก่อนเลยเนี่ยคว้าโทรศัพท์ก่อนไหมฮะ
คว้าก่อนเนาะ
คว้าก่อนหลายคนต้องเช็คข้อมูลเอ๊ะไลน์อะไรขึ้นบ้าง
ครับ
Facebook เนี่ยเขาลงอะไรกันบ้าง เพื่อที่จะให้ทันกับสังคมที่อยู่รอบๆข้างเรา
ครับ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นผู้ใหญ่หน่อยเนี่ยโอกาสที่จะแยกแยะในส่วนต่างๆ ก็ยังจะมีมากกว่าเด็ก ซึ่งตอนนี้หลายๆ คนเริ่มเป็นห่วงเรื่องของเด็กที่ติดโซเชียล
ครับ
เมื่อเด็กติดโซเชียลจะก้มหน้าอย่างเดียวพอก้มหน้าอย่างเดียวเนี่ยเขาว่าขาดการปฏิสัมพันธ์
อืม
ขาดสังคมกับคนรอบข้างอันนี้น่าเป็นห่วง
ใช่ครับ
เพราะว่าโตมานี้เด็กอาจจะไม่สามารถเข้าสังคมได้หรือว่าไม่รู้ว่าจะเข้าสังคมในรูปแบบไหนการที่จะพบปะทักทายกับคนที่ไม่รู้จักเพราะว่าก้มหน้าจนเคยชินนั่นเองครับเรื่องนี้ครับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเด็กและครอบครัวเล็งเห็นถึงปัญหาจากสังคมในยุคโซเชียลที่ทำให้เกิดสังคมทางอากาศ ซึ่งหากรู้ไม่เท่าทัน โดยเฉพาะกับเด็กเล็กที่ไม่สามารถปกป้องสิทธิ์ของตัวเองได้ อาจเกิดปัญหาที่ตามมา โดยเฉพาะปัญหาสังคมยุคใหม่ที่ขาดโครงสร้างของความสัมพันธ์ทางสังคม มีคำแนะนำครับจากแพทย์ในการปรับตัวรับมือกับปัญหาดังกล่าว ติดตามได้จากรายงานครับ
สถาบันแห่งชาติเพื่อการพัฒนาเด็กและครอบครัว มหาวิทยาลัยมหิดล ประมาณการครอบครัวทั้งประเทศว่ามีจำนวนทั้งหมด 20 ล้านครัวเรือน ในจำนวนนี้เป็นครัวเรือนขนาดเล็กและกระจายอยู่ทั่วภูมิภาคในตัวเมือง ซึ่งครัวเรือนขนาดเล็กยังสามารถแบ่งออกเป็น 3 ลักษณะได้แก่ ครัวเรือนที่มีพ่อแม่ลูก กับครอบครัวที่มีแต่แม่ลูก หรือพ่อ ลูก และครอบครัวที่มีความหลากหลายทางเพศ นี่เป็นลักษณะครอบครัวที่เปลี่ยนแปลงไปจากอดีต ลักษณะเหล่านี้เองที่เรียกว่าครอบครัวพยาธิสภาพ ผู้อำนวยการสถาบันแห่งชาติเพื่อการพัฒนาเด็กและครอบครัว มหาวิทยาลัยมหิดลกล่าวว่า จากงานวิจัยของสถาบันพบว่า สมมติฐานเดิมที่เคยเข้าใจว่า เด็กที่เติบโตในครอบครัวเลี้ยงเดี่ยว หรืออยู่ตามสภาพเศรษฐกิจที่ไม่ดีนัก มักมีจุดเสี่ยงในทางที่ไม่ดี แต่ก็จะพบเช่นกันว่า เด็กไทยหัวใจแกร่งอีกจำนวนมากที่เติบโตในสภาพแวดล้อมเสี่ยงได้ ในทางกลับกันครอบครัวที่มีสถานะที่สามารถเลี้ยงดูตนเองได้อย่างไม่บกพร่อง ก็พบปัญหานี้เช่นกัน
เราพบว่าการเลี้ยงลูกที่มีทักษะชีวิตและจิตสำนึกที่ปลูกฝังให้กับตัวเด็กน้อยเนี่ยน้อยเกินไป ถ้าหมอพูดง่ายๆก็คือเลี้ยงลูกมีทุนชีวิตต่ำไม่ใช่เม็ดเงินต่ำนะแต่เลี้ยงลูกมีทุนชีวิตต่ำเนี่ยจะก่อให้เกิดพฤติกรรมเสี่ยงต่อลูกมากขึ้นหลาย 3 ถึง 10 เท่าตัว
ยิ่งเมื่อเป็นสังคมในโซเชียล ยิ่งทำให้เกิดสังคมทางอากาศ ที่สามารถจุดกระแสให้เกิดขึ้นได้มากมาย ซึ่งเกิดขึ้นได้กับคนทุกระดับ และเป็นได้ทั้งผู้เสพสื่อและผู้สร้างสื่อ ยิ่งหากทำไปด้วยความรู้ไม่เท่าทัน ก็อาจเกิดเป็นกรณีปัญหาโดยเฉพาะกับเด็กเล็ก ที่ไม่สามารถปกป้องสิทธิ์ตัวเองได้ ซึ่งผู้ใหญ่เองต้องตระหนักถึงความสำคัญในความอ่อนไหวนี้ด้วย ทั้งนี้ไม่ว่าสถาบันครอบครัวและสถาบันการศึกษา หากใช้วิธีการดูแลที่พยายามปกป้องเด็ก โดยเน้นเด็กเป็นศูนย์กลางมากเกินไป ก็อาจเป็นการทำร้ายเด็กได้ แต่หากเป็นการทำให้มีปฏิสัมพันธ์ระหว่างบ้าน ชุมชน และโรงเรียน การยึดเด็กเป็นศูนย์กลางย่อมเป็นพลังบวกให้กับเด็กได้พัฒนา
มากจนเกินไปก็มีปัญหาอ่อนจนเกินไปก็มีปัญหาต้องอยู่ในระดับสายกลางที่ทำให้เคารพซึ่งกันและกันหัวใจที่จะทำให้รู้ได้เลยว่าอันเนี้ยปฏิสัมพันธ์อย่างเงี้ยพอเหมาะ พอเหมาะก็คือว่าต้องย้อนกลับมาดูว่าปฏิสัมพันธ์ที่กำลังเกิดขึ้นอยู่นั้นเนี่ยเกิดขึ้นเหมือนหลักความเป็นประชาธิปไตยอยู่บนฐานการมีส่วนร่วมอย่างมีคุณค่าไหมไม่ไปรุกล้ำสิทธิของคนอื่นนะ เคารพเกียรติและศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ซึ่งกันและกันนะแล้วก็ ถ้าจะกระทำก่อการหรือกระทำอะไรใดๆก็ตามมีการขออนุญาตซึ่งกันและกันนี่คือหัวใจของความเป็นประชาธิปไตยเลยนะ
เมื่อเด็กกลายเป็นผู้ถูกกระทำ สิ่งที่ดีที่สุดคือการสื่อสารที่ไม่ใช้อารมณ์ ปราศจากอคติ สิ่งที่ครูและโรงเรียนต้องทำร่วมกันคือ สร้างระบบเฝ้าระวังเพื่อให้เด็กปลอดภัย และพูดคุยกันเมื่อเกิดปัญหา ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องต้องกลับมาทบทวนว่า การฝึกเด็กขึ้นมาให้รู้จักการอยู่ร่วมในสังคมได้ด้วยตนเอง แค่นั้นยังไม่พอ แต่ต้องทำให้เด็กสามารถช่วยเหลือตนเองได้ และลุกขึ้นมาช่วยเหลือผู้อื่นได้ด้วย